สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BTVX2 วันนี้เนี่ยผมมาเคลียร์ประเด็นที่ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เขียนว่าผมเจอคนโกงบิดเงินนะครับ EP ที่ 1 วันนี้นะเรามาอยู่กับ EP ที่ 2 แล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะสรุปแล้วนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยผมได้ตังค์คืนไหมแล้วจะได้หรือเปล่านะครับผมมา เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับฟังเลยนะครับผม วันพุธแล้วกันนะครับผมวันพุธเนี่ยผมได้อัพคลิปหนึ่งไปนะครับที่ชื่อว่าผมเจอคนโกงบิดเงินอัพลงไปใน YouTube ครับแล้วก็มีกระแสตอบรับที่เรียกว่าดีพอสมควรแล้วนะผมจะแตะ100แล้วนะยอดวิวจะแตะแล้วนะครับผม ในช่วงนั้นเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ย รหัสผมเนี่ยเขาก็อยู่กับไอ้คนที่บิดเงินนะครับผมตอนนั้นเนี่ยเขากำลังยังไม่ได้จ่ายผมนะครับแต่เขาเนี่ยมันมาเรียกว่าคอมเมนต์คลิปนั้นนะเหมือนเขาก็รู้แหละว่าผมอะทำคลิป ว่าพูดถึงเขานะกำลังพูดถึงเขาอยู่เขารู้แล้วเขาก็พิมพ์คอมเมนต์นี้มานะผมเดี๋ยวผมแปะไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมไปดูนะว่าพิมพ์ว่าอะไรเขาพิมพ์ว่าจอกนะครับผมก็คือแบบว่าหมายถึงคำว่า เขาพูดอย่างนี้นะครับแล้วก็ ทางเพื่อนผมก็คอมเมนต์ไปนะผมก็ มันเหมือนเป็นการที่แบบว่า ไม่ดีนะครับ และตอนนั้นน่ะ คือ ผมก็จะพูดตรงนี้นะว่าผมได้คืนหรือยังตอนนี้น่ะผมได้ตังค์คืนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็วันศุกร์นั้นน่ะวันศุกร์ก็เป็นวันกีฬาสีใช่ไหมก็ ไอ้วันพฤหัสมันไม่มานะผมอัพคลิปวันพุธวันพฤหัสมันไม่มาแล้ววันศุกร์มันเอาตังค์มาให้ผมครับมันก็เห็นนะว่าผมในลงคลิปไป มันก็เห็นนะครับท่านผู้ชมแต่มันดีนะที่มันเอาตังค์มานะครับผม ฝากถึงคนที่ ดูคลิปผมนะตอนนี้ผมก็อยากจะบอกว่าผมได้คืนแล้วนะครับผมทุกบาททุกสตางค์ ผมได้คืนหมดแล้วนะครับผมก็ อยากจะเป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะผมสำหรับคนที่ แบบว่าเล่นเกม Roblox นะครับและอยากได้ไก่ตันนะผมก็รู้แหละนะว่าคนที่ติดตามช่องผมเนี่ยยังมีอีกหลายคนนะที่ยังแบบว่ายังไม่ค่อยมีรหัสเล่นนะอย่างเช่นคลิปนึงนะที่ผมลงไปเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับที่เขียนว่ารีวิวรหัส Blox Fruits 50 บาทนะครับ คือไอ้เว็บนั้นเนี่ยมันจาก50 บาทนะเมื่อก่อนที่ผมรีวิว50 บาทอ่ะเดี๋ยวนี้มันกลายเป็น100แล้วนะผมซึ่งไอ้รหัสที่ผมซื้อขายให้มันเนี่ยก็100นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยไก่ตันเนี่ยมันเริ่มหายากขึ้นแล้วนะครับราคาอะไรอย่างเงี้ยมันก็สูงขึ้นตามนั้นนะครับแถลงการนะวันนี้ผมก็มาแถลงการประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ฝากถึง นะครับ ช่วงนี้เนี่ยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้เติมไก่ตันหรือไม่ได้ซื้อไก่ตันนะหมายถึง Robux ละกันนะเรื่อง Robux เนี่ยคือผมเคยอันนี้เรื่องประสบการณ์เมื่อ1 ปีก่อนนะปีที่แล้วนั่นแหละตอนนั้นนะผมยังไม่ได้ทำช่อง YouTube ครับแล้วเหมือนผมเนี่ยไปสุ่ม Robux จากเว็บเว็บหนึ่งนะผมไม่เอ่ยชื่อเว็บนะ คือเดี๋ยวนี้ Roblox เนี่ยมันแบบว่า มันจะแบนพวก Robux เถื่อนหรือเราไปซื้อจากเว็บอะไรเนี่ยมันจะแบนหมดเลยนะผมก็ขอให้อย่าทุกคนเนี่ยอย่าไปเติมไอ้พวกเว็บนะให้เติมแบบถูกลิขสิทธิ์นะถูกที่แบบว่า ทาง Roblox เขาให้มาหรือจะเติมเว็บที่เชื่อใจได้ก็ได้นะเว็บที่เชื่อใจได้นะทุกคนก็ เติมได้นะแต่ ต้องระวังนะเพราะว่าช่วงนี้ Roblox เนี่ยมันชอบแบนพวก Robux ที่ไม่ได้เติมทาง Roblox นะมันไม่ได้เติมทางเกมเขาอะนะ ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ก็ สวัสดีครับ